ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีวันนี้ วันศุกร์เรามาเดินเที่ยวงาน เกษตรแฟร์วันแรกกันนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า ไม่รู้ว่าในงานมีอะไรบ้างนะเพิ่งวันนี้มีเพิ่งวันแรกก็ เป็นงานประจำปีที่จัดทุกปี วันแรกคนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ร้านชานี่นะครับมาจากสูตรหาดใหญ่ เรามาชิมกัน กินยัง อืมอร่อยเข้มข้น แต่ว่าตอนนี้ก็ ทุ่มหนึ่งแล้วใช่ไหมไม่ใช่เวลากินชาแล้วเดี๋ยวเรามาร้านนี้ใหม่พรุ่งนี้ นะ ไปดูกันต่อ เนี่ยร้านนี้แนะนำครับหมูอบโอ่ง ปีที่เราก็มาซื้อกินอร่อยมาก อันนี้ร้านพริกที่แนนกินครั้งที่แล้ว เผ็ดทีเดียวเลิก พริกหนุ่มทรงเครื่องไส้แตกยัดไส้หมู ปังย่างในครีมนมสด ดูน่ากินมากเลยนะครับ ร้านนี้ก็เคยซื้อปีที่แล้ว <laughs> ร้านเมลอนปั่น ไรพับกล้วย มีคุกไก่ฉีกหกสิบบาทนะครับแถวยาวเลยร้านนี้
ก่อนได้นะคะแวะเข้ามาชิมก่อนได้ ชิมดูก่อนได้นะคะ
ลูกชิ้นปลา
สดๆใหม่ๆเลยค่ะ
คุณต่อย
ชิมได้ค่ะคุณลูกค้าชิมได้ มะขามทุบมะขามยำมะขาม
นี่ไงอันนี้กินได้ขนมสิงคโปร์ขนมครกสิงคโปร์ สำหรับวันแรกนะครับร้านรวงก็ยังไม่ได้เปิดเยอะมาก ทางอยู่ด้านด้านซ้ายมือเนี่ยปกติเราจะ แน่นขนาดไปด้วยร้านค้าร้านอาหารมาตั้งแล้วแต่ว่าวันนี้วันแรกนะยังมีแต่ถังน้ำแข็งมาตั้งอยู่เลยเนี่ยให้ดู น่าจะอีกสักวันสองวันนะครับ น่าจะ มีร้านมาตั้งแล้วก็มาเดินเล่นกันได้ครับ อากาศก็ เดินได้ครับชิวๆตอนเย็นไม่ได้ร้อนเท่าไหร่ นะ โซนนี้เลยไม่มีอะไรเลยต้องเดิน ข้าม สระน้ำที่อยู่ริมเส้นถนนพหลโยธิน ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับน่าจะมีร้าน มาตั้งกันเยอะอยู่ เดี๋ยวเดินไปก่อนแต่เราไปเจอกันตรงนั้นแล้วกัน จัดการกับขยะนะครับ กินเสร็จแล้วก็เอาขยะมาทิ้งให้ที่บูธรับทิ้งขยะได้ตรงนี้มีแยกขยะ ทุกประเภทรวมถึงว่าตรงนี้ก็มีอ่างล้างมือด้วยมีสบู่ด้วยนะ ไก่ทอดก็อยากกิน จะได้ condition ในปัจจุบันนะครับก็เลย หาอะไรกินยากหน่อย น้ำอ้อย Slurpee ไหม <laughs> นี่ครับดูหมูกรอบน่ากิน ยำแหนม The Wish Potato Ball ล็อกเป้าไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาใหม่อีกทีวันนี้เรามาแค่เดิน survey เพราะว่าเลยเวลากินของมาแล้วแต่ว่าก็ยังหิวอยู่ ก็คงต้องหาอะไรกินบ้าง <laughs> คนนี้คนนี้อยากกินชาไทยมาก แต่เลยเวลากินมาละ เลยต้องทำได้แค่เดินเล็งๆไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาหา ร้านชาไทยที่อยากกินพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง นี่อะไรอ่ะ หมึกกระตอยทอด น่าแซ่บ คนเป็นล้าน
น่าจะปะหลัง
นั่นมาก ตอนนั้นมากินอะไรนะไก่เกาหลี ไก่เกาหลีแล้วก็ อะไรวะ corn corn dog ไง corn dog ว่ะ ใช่ดิ corn dog ก็แนนก็มากินไม่ใช่เหรอ
เออ corn dog ด้วย
กระบับไก่ชีส เป้าหมายหลักๆของวันนี้นะครับตอนแรกก็จะมาดูรีวิวแล้วก็ เล็งๆก่อนว่าร้านไหนน่ากินเดี๋ยว วันเสาร์อาทิตย์ เราจะมาอีกรอบหนึ่งพอดีเราเดินทางได้ใกล้ๆมากกับที่มอเกษตรอันนี้ เป้าหมายหลักจริงๆคือเราจะมาหาแคสทาวนะครับ คราฟโซดาซึ่งเขามาขายที่นี่ทุกปีแหละแต่ว่าปีนี้ ไม่รู้มาหรือเปล่าเขาไม่ได้ตามไม่ได้ไม่ได้เข้าไปดูในเพจเลย ก็จะเดินไปดูตำแหน่งเดิมที่เขาเคยตั้งร้านก่อน
คณะต่างๆของมหาวิทยาลัยค่ะ
จะมีไหมจะมีไหม
ต่อมาค่ะเป็นโซนเจค่ะของดีทั่วไทยส่ง ของดีทั่วไทยส่งใจถึงมือ
ไม่เจอ สงสัยไปตั้งที่อื่นแล้วเดี๋ยวต้องไปหาดูก่อน เข้ามาอีกเต็นท์หนึ่งนะครับด้านหลัง มันจะมีบูธห้างร้านต่างๆมาขายอย่างเงี้ยโรซ่า ก็เอาของมาลดเต็มเลย ซื้ออะไรปะ
ซื้อเดี๋ยวตอนกลับมาดู
เดี๋ยวตอนกลับมาดูแล้วกันเพราะเราไม่อยากแบกเยอะ ถุงเท้าหลอดไฟ แล้วก็มีอุปกรณ์การช่างให้อุปกรณ์ทำสวนนะครับ มีสารพัด พวก ถาดหม้อชามสแตนเลสก็มี จากโซโลพวกที่เป็น อุปกรณ์ทำสวนครีมบัวรดน้ำอะไรก็มีนะจ๊ะ ไม่มีของกินแล้วมีแต่ว่าจะต้องเดินมาอีก ได้มาแล้วครับไอติมถั่วตัด มันเป็นแป้งน่าจะแป้งโรตีป่ะ แป้งโรตีสายไหมอ่ะแล้วก็มีไอติมรสเผือกแล้วก็มีผักชีแล้วก็รสถั่วตัดขูดๆใส่ไงเดี๋ยวลองกินดู อืม มันหอมหอมถั่วแล้วก็มีกลิ่น มีกลิ่นผักชีหน่อยอร่อยดีครับ ครั้งแรก ขอกินก่อนนะ กีแวบไปซื้อนี่มาครับน้ำตาลมะพร้าวจากบ้านแพ้ว เอาไปใช้ทำกับข้าวทำอาหารทำน้ำปั่นก็ได้นะใช้แทนน้ำตาล ว่าจะหาอะไรกินอีกสักอย่างหนึ่ง
เลือกก่อนได้จ้า ร้านเดียวกันเลือกยาวไปตรงนู้นได้เลยนะจ๊ะ
ตอนนี้เราจะไปหาอะไรกินอีกสักอย่างหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวก็กลับกลับแล้วครับ ถึงเราจะกินข้าวมาแล้วแต่ก็ยังหิวอยู่ ไอ้ร้านนี้เคยไปขายหน้าออฟฟิศที่ ร้านโซบะ ตอนนั้นซื้อประจำเลย ร้านที่เล็งไว้นะครับแต่กี้เดินผ่านไปแล้วรอบหนึ่ง ทาโกยากิ หมึกยักษ์ กินเถอะ นานๆกินที
เอาอันไหน
อ่ะถ้าสี่ลูกไง
ไม่มันมีแบบเบอร์หนึ่งกับเบอร์สาม
มี อ๋อ มันกุ้งกับปลาหมึกอะ
กุ้งกับปลาหมึก
ก็เอาหมึกดิ เอาเบอร์หนึ่งกล่องหนึ่งครับ เดี๋ยวโอนให้ เข้าโครงการคนละครึ่ง แล้วก็ไปซื้อจับเลี้ยง บอกว่าใส่ซอสไม่ต้องเยอะ
อ่า
ทานเลยหรือว่าใส่ถุง
ทานเลยค่ะ
เอาเลยครับ
ร้อยบาทค่ะ ไม่แหลมนะจ๊ะ
อืม หน้าตาน่ากินมาก มากินกันดีกว่า เดี๋ยวหามุมสงบมานะครับลองกินดู ชิ้นใหญ่มาก ตักมาเจอแต่ปลาหมึก นี่ อุ้ยร้อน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  อุ้ยร้อนร้อน อืมอร่อย ร้อน เจอแล้วนะครับร้านที่หา คาสทาว จะเดินไปข้างในอยู่ตรงนี้เอง นี่ มีโปรด้วยนะซื้อห้าขวดแถมฟรีหนึ่งขวด รสชาติก็ จะมีประมาณนี้แต่ใดๆแล้วต้องลองมา ดูตรงนี้เองอีกทีนะครับว่ามันมีรสชาติที่ต้องการซื้อไหม นี่ครับ
นั่งบนโต๊ะเลยค่ะ
บ๊วยเหรอคะพี่เอาเปล่า
เอาบ๊วยครับ
บ๊วยกี่อัน
เอามาสองครับ แล้วก็
พี่จะใส่ถุงตัวเองป่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคอ่ะ อ่ะไป
เอาหกขวดครับ
อลิส
ห้าแถมหนึ่งห้าแถมหนึ่ง
ใช่ใช่ถุงเพิ่ม นี่มันเหลือสามสามสี่ขวดแค่นั้นไป
เออ ได้มาแล้ว ซึ่งที่ห้องก็เหลืออีกประมาณไม่กี่ขวดเราสั่งอะไรวะ บัตเตอร์เบียร์ บัตเตอร์เบียร์ไว้หนึ่งลังส่งมาจากเชียงใหม่ กินยังไม่หมดแต่ตอนนี้มาเติมของก่อน มาไปต่อ แล้วก็น้ำจริงๆที่เราจะมาซื้อกับก่อนกลับนะครับเพื่อล้าง ปากนิดนึงก็จะเป็นน้ำจับ จับเลี้ยงวังหลังน้ำจับเลี้ยงแท้เย็นชุ่มคอ มาตั้งแต่สองห้าสองห้าเอาแก้วดิกินเลยกินง่าย น้ำจับเลี้ยงน้ำจับเลี้ยง แก้วร้อนในกระหายน้ำแก้วละยี่สิบห้า ขวดก็ยี่สิบห้า
แก้วคะ หนึ่งแก้วนะ ได้เลยค่ะ
อ่าไปกลับได้เรียบร้อย อุ้ย เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ครับเดิน เดินเดินเดินอะไรเดินสแกนงาน เกษตรแฟร์ แล้วก็น้ำจับเลี้ยงปิดท้ายก่อนกลับ ไปชิมหน่อยป้อนหน่อย อุ้ย ใช้ยากจัง อืม อร่อยหวานน้อยรสชาติจับเลี้ยงเจ้มจน ก็วันนี้ปิดคลิปแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยว มาเดินงานเต็มๆกันอีกทีอีกวันสองวันนะครับบ๊ายบายกลับบ้านละ